ก็สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 20 กรกฎานะครับ อันนี้ข้าวโพด 70 วันพอดีนะครับผม ผมปลูกวันที่ 11 นะครับ อันนี้ก็ครบ 70 วันพอดีนะครับ ตอนนี้กำลังให้น้ำอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทิ้งน้ำนะครับ ข้าวโพดอายุ 70 วันต้องดูแลยังไงนะครับ 70 วันช่วงนี้ก็ สังเกตดูถ้าใบเขียวดีอะไรดีก็ปุ๋ยก็ไม่ต้องให้แล้วก็ได้นะครับ แต่ก็ มีเลี้ยงเรื่อยๆนะครับ ปุ๋ยเลี้ยงไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมันเขียวดีอะไรดีก็ไม่ต้องให้แล้วนะครับ พยายามอย่าให้ขาดน้ำครับผม ไหมแห้งแล้วนะครับ ตอนนี้ผสมเกสรได้ดีมาก เม็ดติดดีนะครับ อัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ให้น้ำไปเรื่อยๆแล้วครับ พยายามอย่าให้ขาดน้ำ เพราะว่าช่วงนี้กำลังสร้างเมล็ดนะครับ ข้าวโพดถ้าช่วงแรกก็ให้ ช่วง 10 วันแรกนะครับ ให้น้ำก็ไม่ต้องให้แฉะให้ฉ่ำเกินไปนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ข้าวโพดมันแกนน้ำนะครับ ช่วงที่2นะครับ หลังจาก 20 วันไปแล้วก็พยายามเลี้ยงน้ำหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องถึงให้เยอะมากนะครับ แต่ยังจะแกนน้ำอยู่ ถ้าช่วงข้าวโพดใกล้ออกดอกออกไหมครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ข้าวโพดต้องการน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝัก อันนี้เป็นหางแถวนะครับ ผมเป็นระบบสายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดหางแถวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีเหี่ยวบ้างอะไรบ้าง เพราะน้ำมาไม่ค่อยถึงนะครับ แต่โดยรวมแล้ว ก็ ตรงกลางดีนะครับ อันนี้ผมเอาหญ้าไม่ค่อยอยู่นะครับ เราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ด้านข้างไม่ซีเรียสนะครับ นี่เป็นถามว่าทำไร่ยังไงไม่ให้มันจน ผมทำอาชีพหลายอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นสวนนะครับผม สวนอันนี้คือเป็นเงินรายปีนะครับ ปีหนึ่งเราก็จะได้เก็บผลผลิตกันทีหนึ่งนะครับ ส่วน ข้าวโพดจะเป็นเงินรายเดือนนะครับ เป็นเงินเดือนเรา 3 เดือนกว่าออกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเงินรายวันเราเหรอ ผมค้าขายด้วยนะครับ ผมขายของอยู่ตลาดนัดนะครับ พวกผลผลิตผมก็ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ ผมเอาไปขายเอง แล้วผมก็ขายน้ำด้วยนะครับ หาอะไรขายไปด้วยในตลาดนะครับ ก็จะเป็นเงินใช้รายวันเรานะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเงิน รายเดือนเรานะครับ ส่วนเงินรายปีเราก็อยู่กับสวนนะครับ มาดูฝักกันนะครับ คืบกว่าๆนะครับ ไหมติดดีแล้วช่วงนี้ถ้า ฉีดยาฉีดอะไรได้เลยนะครับ เพราะว่าไหมมันติดดีแล้ว ประมาณคืบกว่าๆนะครับ ถ้าเวลามัน เม็ดมันตึงมันก็จะยาวขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็จะใหญ่อีกหน่อยหนึ่ง แบบนี้ผมถือว่าฝักเล็กนะครับ ถามว่าหนอนมีไหมมีนะครับ เพราะว่าชุดที่แล้วข้าวโพดหน้าแล้งอะครับ ถ้าคุณทำข้าวโพดหน้าแล้งอะหนอนมันฉีดไม่ค่อยตายเท่าไหร่หรอกครับ ต้องฉีดหลายรอบ นี่ครับ แกะให้ดูนะครับ แต่ว่าหนอนมันจะลงมาสุดแค่ไม้นะครับ อันนี้ผมปล่อยแล้วนะครับ ผมไม่ฉีดแล้วนะครับ นอกจากว่ามันหนักจริงๆนะครับ ถึงจะลงไปกินถึงข้างใน มันก็จะกินมาแค่นี้นะครับ เพราะข้าวโพดมันจะมีวิธีป้องกันตัวมันเองครับ มันจะห่อเม็ดมันขึ้นไปเรื่อยนะครับ นี่ตัวสำคัญนะครับหนอน นี่ขนาดผมฉีดยาไปหลายรอบมากนะครับ ไปดูข้างในกันครับ ช่วงนี้เวลาเดินเข้าไปในป่าข้าวโพดนะครับ เราต้องหาอะไรมัดหน้าคลุมหน้าหน่อยนะครับ เพราะว่า ละอองเกสรนะครับเนี่ยตามที่มันเจาะอยู่ตามใบนะครับ มันจะคันนะครับ ถ้าเกิดคนแพ้ก็มีเหมือนกันนะครับ เม็ดก็ติดดีนะครับ ดู ติดทุกเม็ดนะครับ เดินดูข้างในกันนะครับ ฝักจะอยู่ราวนี้ อันนี้สโตมันจริงกำไม่รอบนะครับ ข้างในก็จะเขียวสดดีนะครับ ลำต้นก็ยัง เขียวอยู่นะครับ นี่ผมยังไม่ทิ้งน้ำนะครับ พยายามเปิดน้ำเลี้ยงน้ำไปเรื่อยเลยครับ เดินดูเรื่อยๆนะครับ พยายามสำรวจแปลงเรื่อยๆครับ ว่ามันมีอะไรไหม เป็นอะไรไหม เป็นเชื้อราไหม เป็นอะไรไหม เนี่ยถ้าผักสมบูรณ์ดีก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ อันนี้นี่ แค่70 วันนะครับ กำไม่รอบแล้ว ถ้ามันงามเสมอกันดีอะครับ มันจะได้นะครับ ผลผลิต นี่มันออกฝักเยอะมากอะไรมากก็ปล่อยมันไม่เป็นไรครับ เนี่ยหนอนตัวสำคัญที่เวลามันเจาะ อันนี้ นี่เขาเรียกว่าปีนี้หนอนระบาดมากนะครับ อันนี้คือฝักที่มันไม่สมบูรณ์หนอนมันจะลงไปได้ ส่วนฝักไหนที่มันสมบูรณ์มันจะห่อปลายไว้หมด แล้วหนอนมันลงไม่ได้ พยายามสำรวจแปลงเรานะครับ ว่ามันมีอะไรไหมอะไรไหมเราจะได้แก้ไขได้ทันนะครับ นี่หนอนกินฝักนะครับ แต่ว่าก็ลงไปไม่ถึงนะครับ นี่พอเวลามันแก่จัดแล้วหนอนมันก็กินไม่ได้แล้วครับ อีกสัก10 วันนี้ก็ ข้าวโพดก็จะเริ่มแข็งแล้วนะครับ เม็ดเริ่มแข็งแล้วหนอนก็จะกินไม่ได้แล้วครับ เดินสำรวจแปลงกันนะครับวันนี้ นะครับฝักก็จะอยู่ประมาณนี้ คืบกว่า มันจะยังยาวได้อีกนะครับ นี่ผมไม่อยากจะมุดเข้าไปมากนะครับ เดี๋ยวชุดหน้าเราจะมาเฉลยนะครับ ว่าเรา ใช้ฮอร์โมนอะไรบ้างในการฉีดข้าวโพดนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยยาชนิดไหนนะครับ เพราะว่ามันข้าวโพดมันต้องมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะครับ การปลูกข้าวโพดนะครับ หาชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มือใหม่ ที่เข้ามาดูนะครับ ใครที่เพิ่งทำเกษตรแรกๆทำตามผมได้นะครับ เพราะว่าผมความรู้ผมบอกแบบไม่มีกั๊กนะครับ มีอันไหนที่แบบบางพื้นที่ก็จะต้องปรับปรุงกันไปนะครับ เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ใช้ปุ๋ยใช้ยาไม่เหมือนกันนะครับ ใช้เม็ดพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันเลยของผมเป็นดินเหนียวนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูเวิ้งตรงที่ อันนี้ เป็นข้าวโพดแปลงข้างๆนะครับ ของเขาน่าจะปลูกได้อยู่ประมาณ อย่างนี้อยู่ประมาณ20 วันครับ ตรงไหนที่ว่ามันแสงแดดมันส่องไม่ถึงนะครับ ที่ว่าปลูกใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยครับ มันจะเตี้ยนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของมัน ถามมันมีเม็ดไหม ฝักมันก็อยู่แค่นี้แหละครับ ตรงที่มัน แดดมันส่องไม่ถึงนะครับ จะมีแค่ตรงนี้ ที่แสงแดดส่องไม่ถึง ไม่ได้แน่ครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ข้าวโพด20 วัน เดี๋ยวชุดหน้าผมจะลงให้ดูตั้งแต่ เตรียมดินเลยนะครับ ว่าเราเตรียมดินยังไง ไถยังไงพรวนยังไง แล้วก็ รองพื้นตอนไหน ฉีดยาตอนไหน ให้น้ำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวชุดนี้ผมจะเกี่ยวที่110 วันนะครับ110 วันก็น่าจะแก่จัดแล้ว เพราะว่าข้าวโพดผม บำรุงดีนะครับ ต้นใหญ่ฝักใหญ่นะครับ ต้นเล็ก ฝักไม่ค่อยใหญ่นะครับ อันนี้เป็นชะอมนะครับ ปลูกไว้กินได้นะครับ เวลา อยากกินก็เดินมาเด็ดกิน ถ้าเกิดมันเหลือกินเราก็ ขายนะครับ มัดกำไปขายที่ตลาดนัดได้นะครับ ไม่ต้อง เงินมันอยู่ในดินครับผม อยู่ที่ว่าเราจะขุดมันขึ้นจากดินมาได้หรือเปล่า เราต้องหาวิธีขุดเงินขึ้นจากดินนะครับ หญ้ารอบแปลงมีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะงามไปหมด ทุกจุดครับ ริมๆมันอย่างเงี้ย ระบบสายน้ำหยดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาริมๆปั๊บมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เรื่องธรรมดาของระบบน้ำหยดนะครับ ถ้าเป็น เราทำชุดแรกเลยเนี่ย สายเราจะยังดีอยู่นะ มันก็จะไปถึงหัวสายได้ง่าย อยู่ที่การวางระบบน้ำหยดเราด้วยนะครับ ว่าเรา ท่อ submerse เรากี่แรง แล้วก็เรา น้ำหยดเรา ปล่อยสายไปเท่าไหร่เนี่ย จุดนี้ ยาวดีนะครับ อาจจะมีใบม่วงบ้างนะครับ อันนี้เกิดจากเชื้อรานะครับ ซึ่งตอนนี้มันโตแล้วก็ ไม่มีผลแล้วไม่ต้องฉีดยาให้เปลืองนะครับ นิดๆหน่อยๆ มีอาการให้เห็นบ้างนะครับ เราต้องรู้นะครับว่าข้าวโพดเราเป็นอะไร และอาการอย่างนี้มันจะหนักไหมเนี่ย นี่70 วันครับ70 วันนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้ว เผลอๆไม่ถึง110 วันเกี่ยว 100 วันก็อาจจะเกี่ยวได้แล้ว ดูเอานะครับ นี่เป็น ดูลักษณะลำต้นนะครับ ของผมจะเหี่ยวแค่ใบล่างนะครับ คือมันดึงธาตุอาหารจากใบที่มันสะสมมาครับ มาเก็บไว้ในใบ แล้วที่มันเริ่มเหี่ยวนี่คือมันดึงธาตุอาหารจากใบล่างสุดไปก่อน ไปเลี้ยง ฝักมันนะครับ แล้วก็นี่เป็นใบที่สอง มันก็จะเริ่มดึงขึ้นไปทีละใบ 2 ใบ 3 ใบ 4 ใบ พอเราเกี่ยวเสร็จปั๊บ ใบก็จะเริ่มเหี่ยว เพราะว่ามันสะสมอาหารไว้ทางใบนะครับ ดูเม็ดกันครับ เม็ดดีนะครับติดทุกเม็ดอย่างนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็มีเรื่องมาคุยกันแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเฉลยนะครับว่า ผมใช้ฮอร์โมนอะไรบ้างในการฉีดข้าวโพดนะครับ แล้ว อันนี้คือฝักสองนะครับ ฝักสองที่มันไม่ติดนี่คือเป็นรอยที่ผมแกะไว้นะครับ ฝักสองก็ติดดีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ไหมแห้งหมดแล้ว ชุดนี้ได้อยู่นะครับ ไม่หลุดตัน7แน่นอนนะผม เสมอกันดีนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาพูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ทุกคนด้วยนะครับอุตส่าห์ติดตามผมเนาะ ทั้งที่เพิ่งหัดทำ YouTube ใหม่ๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงยังไง อันนี้70วันแล้วระบบรากเป็นประมาณราก2ชั้น ดูระบบรากกันนะครับ รากค้ำยัน 2-3 ชั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าชุดหน้าผมใช้อะไรฉีดนะครับ ระบบรากถึงได้ ดีนะครับ อันนี้ใบล่างยังไม่เหี่ยวเลย วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ ผมฝากช่องน้อยๆของผมไปด้วยนะครับ